สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกับหยกอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหยกก็มีรถ7ที่นั่งค่ะมาแนะนำกันอีกแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะ TOYOTA LEGENDER ค่ะ 2.8 ขับ 2 ค่ะ ปี 2021 จด 2022 นะคะ เป็นตัวรถสีขาวนะคะ Black Top หลังคาดำนะคะ ส่วนรายละเอียดราคาเดี๋ยวหยกจะทิ้งไว้ให้ด้านล่างนะคะ คันนี้นะคะลูกค้ารถเพิ่งเข้ามาถึงเลยนะคะ ในส่วนของ ตัวรถนะคะ สีขาว Black Top หลังคาดำนะคะ ตัวกระจังหน้าสีดำเงาค่ะ มาพร้อมกับตัวกล้อง 360 องศาค่ะ แล้วก็ตัวไฟหน้านะคะ เป็นไฟหน้าแบบLED Daytime Running Light นะคะ มีระบบตัดแสง High Beam นะคะ แล้วก็ตัวไฟตัดหมอกคู่หน้าเป็น LED เช่นกันค่ะ มาต่อกันที่ตัวยางนะคะ ตัวยาง เป็นยางปี 2022 นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวแม็กเป็นแม็กเลนโซ่ค่ะ ขอบ 20 นะคะ ตัวกระจกเขาก็มีไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างนะคะ แล้วก็มีตัวกล้องมองข้างให้ค่ะ ในส่วนของที่จะเปิดนะคะ ตัวนี้เป็น โครเมียมนะคะ มี smart keyless แล้วเรียบร้อยค่ะ แค่มีกุญแจอยู่ใกล้ๆก็สามารถปิดเปิดได้เลยนะคะ เดี๋ยวหยกจะพามาดูภายในห้องโดยสารกันนะคะ ลูกค้า ตัวกระจกเป็นออโต้4บานนะคะ central lock มีมาให้นะคะ แล้วก็ชุดลำโพงของเขานะคะสำหรับตัว 2.8 จะได้เป็น JBL เลยนะคะ เรื่องเสียงนี่คือแน่นๆ ตึบๆ แน่นอนนะคะ มีปุ่ม Engine Start หรือว่าปุ่ม Push Start ด้วยนะคะ ตัวพวงมาลัยเป็น Multi Function นะคะ ตัวนี้ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้ รับสายวางสายได้ แล้วก็สามารถสั่งการได้ด้วยเสียงนะคะ ใต้พวงมาลัยมีแอร์แบ็กให้นะคะ แล้วก็มีในส่วนของเซ็นเซอร์แจ้งเตือนนอกเลนนะคะ Cruise Control ปรับความเร็วคงที่ก็มีให้เช่นกันนะคะ แล้วก็ตัว Paddle Shift นะคะ สับเกียร์เล่นเกียร์ speed เกียร์นะคะ ส่วนตัวเรือนไมล์คันนี้อยู่ที่ 97,000 กิโลเมตรนะคะ ลูกค้า ตัวหน้าจอนะคะ touch screen นะคะ จะเป็นของ JBL ทั้งหมดเลยนะคะสำหรับตัว 2.8 นะคะ แล้วก็ ตัวแอร์นะคะเป็นแบบออโต้นะคะ ทางด้านของตัวเกียร์เป็นออโต้เช่นกันค่ะ มี Eco Mode Normal Mode Sport Mode แล้วก็ตัวกันลื่นไถลกันลื่นสะบัดด้วยนะคะ สำหรับออปชันด้านหน้าตัวรถนะคะ ลูกค้ามีประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในห้องโดยสารกันนะคะสำหรับตัวภายในนะคะ ลูกค้าตัวเบาะจะเป็นเบาะหนังนะคะ สี two-tone นะคะ สีดำตัดแดงนะคะ สภาพเบาะไม่ยับไม่ช้ำนะคะ แล้วก็ภายในห้องโดยสาร มี มีที่ชาร์จแบตให้นะคะสำหรับภายในห้องโดยสารนะคะแล้วก็ มีเป็นตัวพรม 3D นะคะสีดำแดงเช่นกันนะคะให้รอบคันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะลูกค้าเป็นเครื่อง 2.8 ดีเซลนะคะตัวชุดหลักยางอะไหล่อยู่ครบนะคะแล้วก็ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ให้4ตัวด้วยกันนะคะ ตัวฝาท้ายนะคะเปิดปิดแบบออโต้นะคะ นี่นะคะ ภายในก็เป็นรถครอบครัว7ที่นั่งนะคะแบบนี้เลยนะคะลูกค้าตัวเพดานเกลี้ยงๆไม่มีรอยขีดข่วนนะคะแล้วก็แอร์ราวมีให้เช่นคันรอบคันเช่นกันนะคะตัวเบาะเขาก็สามารถนะคะพับแบบนี้ได้เลยนะคะหรือว่าพับลงมาก็ได้เช่นกันนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะนัดดูรถหน้างานได้เลยนะคะหรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะภายในนะคะตัวเบาะไม่ยับไม่ช้ำนะคะตัวเบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะคะทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งผู้โดยสารเลยค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจสามารถนะคะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะโทรสายโดยตรงค่ะไม่ผ่านนายหน้านะคะโทร065ค่ะ549 5296ค่ะกับเซลล์หยกนะคะเดี๋ยวหยกจะทิ้งรายละเอียดตัวรถค่ะไว้ที่ด้านล่างนะคะลูกค้าสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะหยกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ